ตอนนี้นะครับผมถึงฤดูหน้าฝนกันแล้วนะครับผมปัญหาทางบ้านก็คือนี่ครับหญ้าเนี่ยจะขึ้นเป็นพุ่งเต็มเลยนะครับผมฝนตกแบบนี้หญ้าแถวบ้านชอบแน่นอนครับและวันนี้เรามีสินค้าใหม่มาช่วยชาวเกษตรกรหรือทางบ้านนะครับผมกับใบมีดตัดหญ้าของเราเลยครับนี่ ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับผมใบมีดสองแบบนะครับผมก็คือใบมีดปังตอและใบมีดแบบมะละกอครับอ่ะใครชอบอันไหนเลือกอันนั้นนะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะมีความหนาที่ต่างกันนะครับผมจะมี หนึ่งจุดหก มิลกับ สอง มิลนั่นเองครับ
และมีขนาด สิบสอง นิ้ว สิบสี่ นิ้ว สิบหก นิ้ว และ สิบแปด นิ้ว
ตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก เอส เค ห้า แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งจะแข็งแรงกว่าโดยปกติทั่วไปนั่นเองครับอ่ะใช้งานกันยาวๆนะครับราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพันแน่นอนครับผมนี่ มาพร้อมลวดลายสวยงามนะครับนี่ครับให้ดูแพ็กเกจครับผมเป็นลายพรางอย่างดีครับนี่ครับมีไซส์บอกครบเรียบร้อยครับผมนี่มาพร้อมโลโก้ Dragonfly ครับนะ ด้านหลัง packaging เป็นแบบนี้เลยครับมีคำเตือนต่างๆนะครับผมแล้วก็ข้อควรระวังก็คืออย่าให้ใกล้มือเด็กนั่นเองครับผมเพราะมีความคมแบบพิเศษนั่นเองครับอ่ะ ลูกค้าทางบ้านนะครับผมกดสั่งได้ที่ตะกร้าซ้ายล่างเลยครับร้านไหนไม่ถูกแต่ร้านนี้ถูกดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Dragonfly อุปกรณ์การเกษตรต้อง Dragonfly